เป็นที่รู้กันว่าเรื่องโชคชะตา ดีร้ายมักไม่เข้าใครออกใคร แต่รู้หรือไม่คะว่า ตัวเราเองก็เป็นศูนย์กลางเพื่อเรียกความโชคดีเหล่านั้นได้ ในเรื่องของความโชคดี แต่ละศาสตร์ก็มักจะมีความเชื่อต่างกันไป เช่นลัทธิเต๋า มีความเชื่อเรื่องหยินหยาง เป็นพื้นฐานแห่งความสมดุลชีวิต มีอิทธิพลต่อชีวิตและสุขภาพหากใครมีหยินหยางไม่สมดุล อาจทำให้ป่วยได้ ความเชื่อของคนไทยก็มีวิธีสะเดาะเคราะห์ ปัดรังควาน ปัดสิ่งไม่ดีออกไป เพื่อให้ชีวิตมีพื้นที่ว่าง รอต้อนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา และถ้าคุณกำลังหดหู่ ไม่สดชื่น สดใส รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงซวยแบบไร้สาเหตุ มาฟัง ห้า วิธีเรียกโชคดีให้ชีวิตกันนะคะ วิธีที่หนึ่ง หมั่นสร้างอารมณ์บวกให้กับตัวเอง ผลจากการทดลองพบว่า วิธีคิดและพฤติกรรมของคนเรามีความสัมพันธ์อย่างมากกับความโชคดีหรืออับโชค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการได้รับโอกาส คนโชคดีมักมีลักษณะนิสัยที่ผ่อนคลายและเปิดกว้าง เห็นวิกฤตเป็นโอกาส ตรงข้ามกับคนอับโชค ซึ่งมีนิสัยตึงเครียดอยู่บ่อยครั้ง ยิ่งอารมณ์ลบๆแบบนี้แหละ จะเป็นตัวขัดขวางไม่ให้พบเจอเรื่องดีๆ เพราะมัวไปเพ่งเล็งแต่เรื่องแย่ๆ คนโชคดีสร้างชะตากรรมของพวกเขาขึ้นมาเอง แล้วคุณล่ะกำลังอยู่ในกลุ่มคนโชคดี หรือกลุ่มคนอับโชคกันแน่ วิธีที่สอง เลือกใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส อิทธิพลของสีก็มีผลต่ออารมณ์ของคนเรา ถ้าคุณอยากเพิ่มมงคลโชคดีให้กับชีวิต แค่เปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสดู เพื่อให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีพลัง มีอารมณ์สดชื่นแจ่มใส พร้อมที่จะรับความโชคดี วิธีที่สาม พาตัวเองเข้าใกล้คนโชคดี เคยไหมคะ เห็นคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวโชคดีอยู่บ่อยๆ แล้วคุณกลับมาหดหู่กับตัวเอง หยุดค่ะ ให้คุณมองข้ามตัวเองไปสักพัก แล้วเปลี่ยนวิธีดำเนินชีวิต การพาตัวเองไปอยู่ใกล้คนโชคดี ไม่ใช่เพื่อให้ความโชคดีแผ่ออร่ามาถึงนะคะ แต่เพื่อให้คุณได้ซึมซับทัศนคติ วิธีคิด มุมมองของคนโชคดีเหล่านั้น เมื่อคุณได้มุมมองใหม่ คุณจะเห็นโอกาสดีๆที่ซ่อนอยู่ในแต่ละสถานการณ์ แบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้ เพราะว่าคนโชคดีมักมีมุมมองที่แตกต่างจากคนโชคร้ายเสมอ วิธีที่สี่ ติดอาวุธให้ตัวเอง บางคนอาจจะงงว่าอาวุธคืออะไรหรอ อาวุธที่ว่าคือความรู้ค่ะ มันหาความรู้พัฒนาทักษะที่คุณอยากฝึก หรือคุณมีแนวที่ตัวเองถนัดอยู่แล้ว ก็ต่อยอดความรู้เข้าไปอีก ลองหาคนต้นแบบ ฝึกฝนตัวเองให้เก่ง วันหนึ่งเมื่อคุณมีความสามารถ มีประสบการณ์มากพอ เมื่อโอกาสมาถึง คุณก็พร้อมที่จะยื่นมือออกไปคว้ามัน แล้ววันนั้นคุณจะคิดว่า โชคดีนะ ที่เราเตรียมตัวพร้อม เพราะโชคดีมาพร้อมกับคนที่เตรียมพร้อมเสมอ มีดยิ่งลับยิ่งคม โชคดีก็เกิดจากการฝึกฝนได้เช่นกัน วิธีที่ห้า คิดเสมอว่า คุณเป็นคนโชคดี หากความโชคดีคือเรื่องธรรมชาติ การคิดเสมอว่า เราคือคนโชคดี ก็คือการคิดแบบธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งแน่นอน ถ้าคุณมัวแต่เพ่งเลงว่าตัวเองโชคร้าย ชีวิตคุณก็จะพบเจอว่าตัวเองโชคร้ายอยู่ร่ำไป จนละเลยที่จะมองความโชคดีที่อยู่รอบๆตัว หลายครั้งที่เราเห็นนักธุรกิจหรือบริษัทเจ๊งแบบไม่เป็นท่า แต่สุดท้ายเขายังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ไม่ใช่เพียงความไม่ยอมแพ้ของเขา แต่นั่นแสดงให้เห็นว่าผลลัพธ์ของคนเราส่วนหนึ่งมาจากวิธีคิดของตัวเราด้วย ดังนั้นให้เชื่อมั่นในใจเสมอว่า ใครเจอเราคนนั้นโชคดี โชคดีที่เขามีเพื่อนแบบเรา โชคดีที่เขามีแฟนแบบเรา โชคดีที่เขามีพี่แบบเรา โชคดีที่เขามีน้องแบบเรา กฎแรงดึงดูดเป็นกฎธรรมชาติ เหมือนกฎแรงโน้มถ่วง ฉะนั้นมันมีจริงแน่นอน เมื่อคุณเชื่อ คุณจะลงมือทำตามสิ่งที่คุณเชื่อ คุณคือผู้สร้างโชคดีให้เกิดขึ้น อย่ารอให้ใครหรืออะไรมีอิทธิพลกำหนดชีวิต หากคุณอยากเปลี่ยนโชคชะตา อย่าลืมคิดว่าโชคนั้นเป็นของคุณ และคุณสร้างมันขึ้นมาได้ในทุกที่ ทุกเวลา และทุกสถานการณ์ คุณเท่านั้นที่จะสัมผัสผลลัพธ์ด้วยตัวคุณเอง ขอให้โชคดีเป็นของคุณ